สวัสดีตอนเช้านะครับ กับ ช่างเก่ง ก็เก่งเกิดมาซ่อมนะครับผมอู่สุพจน์ออโต้สวิต 0929712788 นะครับ อันดับแรกก็ เมื่อคืนดู รถดัมซิ่งดินด่วนนะครับ ปลอดภัยดีเกิดอุบัติเหตุ รถชน Next Gen Wildtrak นะครับ 4x4 ชนกับรถบรรทุก 6 ล้อนะครับ ก็ ปลอดภัยดีแล้วครับคนขับ ไม่เป็นอะไรนะครับ เหมือนผมเมื่อก่อนนะชนยับเหมือนกันนะครับ แต่ก็ต้องไป หาหมอนะครับถึงจะไม่เป็นอะไร เพื่อให้แน่ใจนะครับเพราะตอนกลางคืนมันจะระบม ดีครับ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ยับนะครับเข็มขัดไม่ได้คาด ดีนะไม่แอร์แบ็กระเบิดนะครับแอร์แบ็กทำงานก่อนนะ ถ้าไม่ทำงานนี่อาจจะมีโขกกระจกนะฮะ อาจจะโขกกระจกนะครับเกิด อันตรายเจ็บมากกว่านั้นนะฮะฟอร์ดนี่มันแกร่งจริงๆไม่คาดเข็มขัดยังไม่เป็นอะไรเลยนะ ก็ เช้าๆนะครับ วันนี้เข้า เรื่องของ อู่เราดีกว่านะฮะ งานมีทุกวันครับผมงานเมื่อวานก็ทำงาน รายงานออกไป นะครับอันนี้ก็ ไปยกมาตั้งแต่เมื่อวาน นะครับเดี๋ยววันนี้จะไปยก Toyota Altis คันที่ว่าแชสซีผุนะครับ จะไปเอาไอ้คันที่แชสซีผุ ปะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวจะไปยกกลับมานะครับวันนี้วันที่ เท่าไหร่ละ14 15นะครับ ส่วนคันนี้ก็ น้ำมันเครื่องกองเครื่องแตก กองเครื่องน้ำมันดันทะลักออกเพราะว่า oil cooler นะครับ oil cooler กอง มันเป็นเรื่องปกติของอีซูมังกรอยู่แล้วนะเวลาใช้งานไปนานๆนะ เนี่ยมันยุบนะ มันยุบฝั่งหนึ่งไงเนี่ย มันยุบอย่างเงี้ย ยุบอย่างเงี้ยไขกรองอัดแค่ไหนก็รั่วนะครับ เนี่ยข้อเสีย ของแท้แพงนะครับ แพง น่าจะประมาณ 3,000 หรือ 4,000 นะแต่ของเทียมจะประมาณ 1,800 หรือว่า 2,000 นี่แหละนะ ผมก็จำไม่ได้อันนี้เจ้าของก็ซื้อมาให้นะผมให้เขาซื้อมาให้เองนะครับ เราก็เติมน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องก็เหลือ กองเครื่องนะ ส่วน อีกคันนึงนี่ครับคันนี้ครับ ACV 40 มาบ ก็บอกว่ามีงานทุกวันนะครับ ไปต่างจังหวัด กลับมาก็มีงานมารออยู่แล้ว <laughs> คนเรานะครับถ้าทำงาน มีความ เขาเรียกอะไรซื่อตรง นะครับ ซื่อตรงนี่ซื่อตรงซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ก็หมายถึงว่า มันไม่ได้หมายถึงเรื่องราคานะครับมันหมายถึงว่า เวลารถเขาเสียสาเหตุที่เสียอะไรเสียแล้วเปลี่ยนให้มันตรงจุดนะครับ นะฮะ มันจะดีกว่านะครับ แต่เรื่องราคาเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วคนเราทำงานมันก็ต้องมีกำไรนะครับ แต่ก็เอาแค่สมเหตุสมผล นะครับเอาแค่เราอยู่ได้ แล้วเราก็ต้องมีเงินเก็บด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาอยู่ได้อย่างเดียวแต่ไม่มีเงินเก็บมันก็ไม่ได้ นะครับถ้าทำเอาแค่อยู่ได้ ทำแค่พอซื้อข้าวกินมันไม่ใช่หรอกนะครับมันต้องมีกำไรต้องมีเงินเก็บนะครับ เพราะว่าเราใช้แรง นะฮะเราใช้แรงงานนะครับ เราก็ต้องมีเงินเก็บเอาไว้ ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองนะครับ ทุกวันนี้มันอยู่แต่น้ำมันเครื่องมาเป็นไม่รู้กี่สิบปีแล้วผมอะ อยู่แต่สารเคมีนะครับพวกน้ำมันเครื่องน้ำมันเบนซินอะไรทั้งหลายแหล่ ที่มันไม่ใช่น้ำธรรมชาตินะครับ สารเคมีนะ นี่ คันนี้ก็จอดอยู่นี่ครับยางใหญ่ พอคันนี้ ผมมันไม่เหมือนชาวบ้านเขานะรถเวลาเราใช้งานอะ <coughs> เวลาเราใช้งานนี่มันจะไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ คันนี้ก็ เข้าป่าลุยคันนามั่งอะไรบ้างนะครับคราวที่แล้วไปก็ไปลุยป่ายางมา รถตู้เนี่ยครับลุยป่ายางเจอกิ่งยางมั่งอะไรมั่งโอ้เละเทะ แป๊บเดียวโทรม <laughs> นะครับ ไปนอน หน้างานบ่อดินอย่างเงี้ย ถามว่าจะโหลดเตี้ยไปทำไมเนี่ย แล้วหนักด้วยนะรถ นะครับมันหนักหน้านะครับมันหนักหน้า มันจะจมเดี๋ยวผมว่าจะใส่วินสักตัวนะครับ อย่างที่บอกที่เคยบอกจะทำเป็นคานอะ จะทำเป็นแป๊บเป็นคานสี่เหลี่ยมเหล็กหนาๆครับ ที่เป็นรูแล้วเสียบสลักเอาอะเหมือนเราลากเรือเหมือนหูลากเรือนะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยแล้วก็เอาวินเก็บไว้ในรถนะครับวินตัวเล็กๆอ่ะเก็บไว้ในรถ เอาไว้ให้มันดึงได้นะครับเวลามันลื่นๆติดลมในป่าอะไรเงี้ย เดี๋ยวมันจะเข้าป่าแล้วนะรถคันนี้เนี่ยดูทรงๆแล้ว วันนั้นก็ไปจอดอยู่ในหน้างานบ่อดินนะครับ ฝนตก ต้องจอดทิ้งรถเลยนะต้องจอดทิ้งรถอีกวันหนึ่งก็ค่อยมาเอารถ งานก็มาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆคันนี้อย่างคันนี้ ทำกรองน้ำมันเปลี่ยนออยล์เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ล้อ ส่วนคันนี้ก็ทำแอร์ คันนี้ทำแอร์นะ อันนี้ทำแอร์เดี๋ยวจะดูคันนู้นก่อนนะครับ นู่นนาวาร่าอยู่นู่นนะครับ นาวาร่า CD40 ป่ะ นะครับควันขาว ตอนแรก เอามาวิ่งไม่ออกนะครับตอนแรกเอามาวิ่งไม่ออกเขาซื้อมือสองมานะ ลูกค้าซื้อมือสองมาวิ่งไม่ออกนะครับ รถวิ่งไม่ออกควันดำนะ ทีนี้ทำให้วิ่งออกแล้วนะครับ คันเนี้ย เขาเรียกอะไรอ่ะ เปลี่ยนท่ออากาศแล้ว เปลี่ยนท่ออากาศท่อแวคกัมหมดแล้วนะ มันก็วิ่งไม่ออกนะครับ มันเป็นที่อะไรรู้ไหม อย่างสายแวคกัมหลายๆเส้นเนี่ย <coughs> มันจะมีเส้นหนึ่งที่เป็นลมดูดนะครับมันจะมีเส้นหนึ่งที่เป็นลมดูด มันจะไปตันอยู่ตรงด้านในเนี้ยมีอยู่เส้นหนึ่งนะครับ ที่มันเสียบอยู่กับแป๊บใหญ่ พอเราดึงท่ออากาศออกมา รูมันเท่ารูเข็มอะรูมันนิดเดียวเองนะ ผมก็เลยเอา เจียเหล็กให้มันปลายแหลมๆแล้วก็แยงปั่นเข้าไปนะครับ มันมีพวกเขม่านะพวกคราบน้ำมันเครื่องคราบเขม่า เพราะมันต่อมาที่ไอ้ปั๊มสุญญากาศไอ้หม้อลมเบรกใช่ไหมล่ะ มันเกิดการสกปรกอะรูมันตันนะครับ มันดูดแบบเบามากเลย ก็เลยทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไฟฉายมาส่องให้ดูว่าตัวไหนเผื่อใครอยากจะ ลองดูนะใครอยากจะลองดู เนี่ยครับ อันนี้แกนพวงมาลัยนะ อันนี้แกนพวงมาลัยนะครับ นู่นเดี๋ยวลองเล็งไปที่หัวน็อตนะ นี่หัวน็อตขาวๆ เนี่ยหัวน็อตเนี่ย หัวน็อตนี้นะ แล้วก็เนี่ยอันด้านซ้ายเนี่ยที่เป็นเส้นๆลงมาดำๆเนี่ยครับ เนี่ยนะอันนี้แหละนะครับ เนี่ยเส้นเนี้ยท่อไว้กั้มเส้นเนี้ย อันนี้กองนะกองน้ำมันเครื่องนะ เนี่ย อันนี้เป็น ส่วนอันบนนี่เป็นไอ เนี่ยด้านข้างเนี่ยนอนด้านข้างนี่ก็คือแวคกัมอีกอันหนึ่งนะ แต่เส้นเนี้ยครับเส้นเนี้ยเส้นที่แนวตั้งลงมาเนี่ย แนวตั้งลงมาที่มาเสียบ เข้ากับแป๊บใหญ่นะครับ ส่องมองไม่เห็นเลย เนี่ยที่เสียบเข้าแป๊บใหญ่นะครับ เนี่ยถ้าดึงออกมาเนี่ยตรงเนี้ย ถ้าดึงออกมานี่มันจะ รูมันเล็กนิดเดียวเองนะครับสังเกตนะครับถ้า เทอร์โบมันดึงช้านะ เทอร์โบดึงช้าหรือไม่ก็เวลาเราดับเครื่องแล้ว เครื่องสะบัดนะครับ ถ้าดับเครื่องแล้วเครื่องสะบัด ไอตัวลิ้นหน้าลิ้นปีกผีเสื้อของท่อไอดีไม่ทำงานอะ หรือว่าทำงานช้าก็อาจจะมีโอกาสเส้นแวคกัม ต้นทางเลยเส้นเดียวตัวต้นทางเลยนะครับ อาจจะเกิดการอุดตันนะครับมันมีผลกับเรื่องเทอร์โบด้วยนะ ไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนแต่สายแวคกัมอย่างเดียวนะครับ เปลี่ยนแต่สายแวคกัมอย่างเดียว มันดีที่ว่า มันของใหม่แล้วก็ ทดแทนของเก่าที่ว่ามันเปื่อยแล้วนะมันจะดำติดมือ ส่วนคัน คัมรี่ก็ แอร์ไม่ทำงานนะครับ แอร์ไม่ทำงานระบบเปิดทำงานปกติหมดแต่ solenoid แอร์เนี่ยไม่ทำงานนะครับ ก็เขาก็เอามาให้ผมดูอันนี้ก็เป็นงาน อู่นะครับ งานอู่อีกหนึ่งอู่นะครับ งานอู่นะเอามาให้ผมตรวจเช็คระบบไฟนะครับว่ามันรวนตรงไหน คันนี้เหมือนกับแบบว่ารถไป เหมือนรถอุบัติเหตุตกน้ำอะนะครับ คันนี้นะครับเพราะว่าได้กลิ่นเลยเหมือนขี้กลิ่นเหมือนขี้โคลนนะครับ แล้วก็ใบไม้มีในรถด้วยนะใบไม้เหมือนใบไม้อยู่ ใบไม้แห้งอะนะครับ กล่องอันนี้เปลี่ยนมาใหม่นะไม่ใช่กล่องเดิมนะ เนี่ยกล่องใบเนี้ยเปลี่ยนใหม่รู้ได้ไงครับนี่มันมีบาร์โค้ด มันมีบาร์โค้ดแปะต่างหากนะบาร์โค้ดเหมือนบาร์โค้ดยิงราคาของกล่องนะครับ แปะมาต่างหาก CV40 เปลี่ยนเขาเปลี่ยนนี่มาด้วยนะนี่ เปลี่ยนสวิตช์ pressure มาแล้วนะครับ เปลี่ยนสวิตช์ pressure มาแล้วใช้ไม่ได้นะครับ ก็ระบบไม่ทำงานแต่ pressure ตัวนี้ทำงานปกติ นะครับก็มีวิธีเช็คเหมือนกันนะครับไม่ยาก อันนี้ก็คือเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะ แก้ พร้อมที่จะถอดออกมาแก้ไขนะครับก็คือ ต้องถอดคอมแอร์ออกมานะคือสาเหตุต้นทางเลยเกิดจากคอมแอร์นะครับ มันก็เป็นเรื่องปกติแล้วคอมแอร์ไฟฟ้านะครับ คอมแอร์ที่ไม่มีหน้าคลัตช์นะครับอาจจะเกิด ปัญหาตรงชุด solenoid valve คุมน้ำยานะ ที่อยู่ตรงตูดคอมนะครับ คันนี้มันค่อนข้างจะ เยอะ <laughs> แล้วเขารื้อมาหมดแล้วนะ เนี่ย รื้อหมดแล้วนะผมไม่ต้องรื้อสบาย สบายสบาย เนี่ยกลิ่นโคลนมัน กลิ่นโคลนกลิ่นน้ำมันออกมา มันไม่ใช่กลิ่นแบบ มันไม่ได้กลิ่นอับแบบพื้นเปียกนะไม่ใช่นะครับ ผมนี่จมูกไปนะครับ แล้วก็การสังเกตนะครับการสังเกตเนื้องานนะครับเวลาเขา เอารถไม้ทำ นะครับ อย่างเวลาใครทำอะไรมาแล้วก็บอกได้ครับ ว่าทำอะไรมาแล้วบ้าง ดีกว่าผมเจอเองนะ มันเสียเวลานะครับแล้วก็ลูกค้าจะเสียตังค์เพิ่มเพราะว่า มันก็มี เวลาในการตรวจเช็คนะครับ ของพวกนี้มันมีมูลค่า <laughs> นะครับมันก็แล้วแต่ว่าผมจะคิดเท่าไหร่หรือว่าผมไม่คิดเลยก็ได้นะครับ อย่างคันนาวาร่านะนาวาร่าวันนั้นเขามาให้ผมดูนะครับ มาให้ผมดูผมก็ไม่ได้คิดเงินไงนะ แกจะกลับมาซ่อมกับผมหรือว่าไม่มาก็แล้วแต่แกนะผมก็ไม่ได้ผมก็รู้ว่ามันเป็นอะไรไง ผมก็เช็คให้แป๊บเดียวแต่บางคนก็คิดว่าเฮ้ยมันเป็นค่าวิชา ค่าวิชาก็คิดไปนะครับ แต่ผมไม่ได้คิดนะวันนั้นนะครับ เนี่ยดูแป๊บเบรกเห็นไหมเรารู้เลยว่ามันเป็นพวกรถอุบัติเหตุมานะครับ นี่ แป๊บเบรกไอ้งองอีกเลย แล้ว <coughs> รถแบบเนี้ยนะครับ เวลาเราใช้งานไปสักพักพอมันร้อนๆนะมันจะระบบไฟจะรวนนะครับ ถ้าเกิดโดนความชื้นมาแล้วโดนน้ำมาแล้วนะครับระบบไฟพวกปลั๊กไฟกล่องเนี่ยมันจะรวนนะ ถ้าทำพวกเนี้ยถ้ารถมัน ตกน้ำมาหรือว่าอะไรพวกเนี้ยมันต้องตรวจเช็คให้รีบถอดเลยนะครับรถใครเนี่ย รถตกน้ำนะครับรถตกน้ำนี่ดึงขึ้นมาออกจากน้ำได้ ให้รีบให้หาช่างมารีบรื้อเลยนะ หรือถอดพวกกล่องอิเล็กทรอนิกส์ออกให้หมดนะครับ ยิ่งโดนน้ำขี้โคลนเนี่ยเราแช่นานเนี่ยมันจะช็อตนะมันไม่เหมือนรถน้ำท่วมนะครับ มันไม่เหมือนรถน้ำท่วมเหมือนตอนปี54นะบางคันเอากล่องมาล้างมันใช้ได้เฉย แต่ถ้าเป็นรถอุบัติเหตุเนี่ย ถ้าตกน้ำทันทีทันใดนะครับไฟมันแรงนะครับไฟมันแรงแบตเตอรี่ไฟเต็มๆเนี่ยครับ พอมันตกน้ำไปปุ๊บเนี่ยกล่องช็อตหมดเลยนะ ยิ่งถ้ามันแช่น้ำนานๆเนี่ยคือขี้เกลือขึ้นเลยนะครับขี้เกลือขึ้น แต่ก็อย่างว่านะมันหลีกเลี่ยงยากนะมันไม่มีใครจะปุ๊บปั๊บรีบไปถอดหรอกนะครับ ก็ให้มันอย่าทิ้งไว้นานก็แล้วกันนะครับ พอขึ้นจากน้ำได้สักพออีกวันหนึ่งก็ ขึ้นจากน้ำได้มาก็ถอดขั้วแบตออกนะครับ พออีกวันหนึ่งเช้าก็ให้ช่างมารื้อนะครับให้ช่างมารื้อมาถอด มันจะดีกว่านะครับไม่งั้นเราจะเสียตังค์เยอะนะถ้าเราไม่ได้ใช้ประกันนะครับ ถ้าใช้เงินสดนี่หาของก็ยาก นะครับระบบรุ่นใหม่ๆนะค่อนข้างจะลำบากนะขอบคุณมากแล้วสำหรับการรับชมครับเดี๋ยว หาข้าวกินอีกแล้วหิวมันทุกวันนะครับคนเราตื่นเช้ามาอาบน้ำเสร็จก็หิวอีกแล้ว ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ